ซื้อประกันหรือต่อประกันออนไลน์ด้วยตนเองแบบผ่อนชำระกับทิพยประกันภัยเราสามารถทำได้อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ปุ้ยจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็วิธีการต่อประกันรถยนต์ออนไลน์กับทิพยประกันภัยด้วยตนเองนะครับ สามารถต่อได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีวิธีผ่อนชำระได้อย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยนะครับสำหรับของปุ้ยเองนะครับ ก็จะมีอีเมลเขาแจ้งเข้ามานะครับ แล้วก็ให้ต่อประกันกับทิพยประกันภัยนะครับปุ้ยก็ได้ทำการต่อราคาแล้วก็สอบถามไปทาง LINE Inbox เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าขอส่วนลดประกันภัย แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าส่งลิงก์ให้ทางอีเมลแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปคลิกที่ลิงก์ทาง อีเมลได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ก็จะไปที่หน้ากรมธรรม์ของเราเลยนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นกรมธรรม์ของตัวปุ้ยเองนะครับ ก็คือต่อประกันภัยรถยนต์ชั้น1นะครับ แบบซ่อมอู่นะครับ ทุนประกันอยู่ที่ 570,000 บาทนะครับ แล้วก็เบี้ยประกันอยู่ที่ 18,581.62 บาทนะครับ ซึ่ง สูงจากปีที่แล้วประมาณ 2,000 ครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ย ก็มีการเคลมไป 2 ครั้งนะครับ ก็ทำให้เบี้ยประกันเราสูงขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็กรอกข้อมูลนะครับ ก็กรอกอีเมลนะครับ จากนั้นก็มาติ๊กตรงกรมธรรม์นะครับ ให้จัดส่งที่ไหนนะครับ ก็ตามที่อยู่ที่เราแจ้งไว้เบื้องต้นแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาจะให้เลือกชำระนะครับ ว่าเราจะชำระแบบไหนนะครับ ก็จะมีทั้ง ชำระแบบจำนวนเต็ม แล้วก็ชำระแบบผ่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะชำระแบบผ่อนนะครับ แล้วก็ติ๊กช่องชำระแบบผ่อนนะครับลำดับแรกนะครับ ก็เลือกธนาคารที่จะผ่อนชำระนะครับ ก็จะมีทุกธนาคารเลยนะครับ จากนั้นก็เลือกระยะเวลาที่จะผ่อนชำระนะครับ ก็มี 3 เดือนนะครับ 6 เดือนแล้วก็ 10 เดือนนะครับ อันนี้อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับ ว่าจะเลือกกี่เดือน หลังจากเราเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่ตรงคำว่ายอมรับเงื่อนไขนะครับ จากนั้นก็กดคำว่าต่อไปนะครับ ซื้อออนไลน์นะครับ จะชำระเราจะชำระผ่านบัตรเครดิตนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเราไปซื้อ iPhone สักเครื่องหนึ่งแล้วก็ผ่อน 0% 10 เดือนนี่นะครับ เหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็เราก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเรานะครับ กรอกให้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นการชำระค่าประกันนะครับสำหรับเอกสารตัวจริงก็จะส่งมาทางที่อยู่ที่เราระบุไว้นั่นเองนะครับสำหรับPuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปการซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์แบบผ่อนชำระกับทิพยประกันภัยเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ